วันนี้ก็จะทำการทำพาสต้าอกไก่นะคะ ทุกคนข่อยก็สับไก่เสร็จแล้วก็มาลวนหอมกระเทียมใส่กระทะคนคนสับไก่เสร็จแล้วก็เอาลงกระทะลวนแทน เนื้อไก่มันสุกจ้า ผัดคนไปคนมาอยู่นี่นะจ้ะทุกคน ให้เนื้อไก่มันสุกลวนไปคนไปคนมาจ้ะ พลิกตะหลิวกลับไปกลับมาอยู่นี่ละจ้า เสร็จแล้วก็ย้ายมาเบิงต้มเส้นพาสต้าสิบนาทีจ้ะพี่น้อง คนไปคนมาพลิกไปพลิกมาอยู่นี่ละจ้ะ เดี๋ยวเส้นมันสิติดกันจ้ะทุกคน เสร็จแล้วก็กลับมาผัดไก่อีกจ้ะ เทน้ำสักจักน้อยหนึ่งให้อกไก่มันแบบว่า เนื้อมันสุก เนื้อมันพุย เนื้อมันนิ่ม เสร็จแล้วก็เทน้ำซอสในอันพาสต้าในอัน กระปุกสำเร็จรูปเทลงไปครึ่งหนึ่งจ้า แล้วข่อยก็เอาตะหลิวคนไปคนมาจ้ะทุกคน คนให้มันเข้ากันจ้า ให้ซอส พาสต้าเข้าไปกับอกไก่สับจ้ะ ให้ซึมซับเข้าไปในอกไก่ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็เอาเส้นพาสต้าลงไปผัดรวมกันจ้ะทุกคนในกระทะนี่จ้ะ คนคลุกเคล้าให้ ซอสมะเขือเทศและอกไก่เข้าไปซึมซับในเส้นพาสต้าจ้ะทุกคน ผัดไปผัดมาอยู่นี่แหละจ้ะทุกคน ให้เส้นมันเข้าไปจ้ะ ผัดอยู่นี่แหละจ้ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานรอพระวสวามี ตักใส่จาน ม้วนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยให้สวยงาม ให้ดูน่ารับประทานในจานค่ะทุกคน เสร็จแล้วแล้วข่อยก็เอาชีสมาโรยจ้ะ โรยลงไปใน
พี่น้องจ๋า สามีสอนให้กินเส้นพาสต้าให้ม้วนใส่ช้อนแบบนี้จ้า ผู้ดีจ้า ผัวบอก ผัวให้กินแบบผู้ดีแบบนี้จ้า ผัวเว้าให้ม้วนใส่ช้อนแบบนี้ ค่อยๆเอาเข้าปาก อืม
Celebration uh, in a place called Town, a beautiful one like this, the rugby.